ดีค่ะเด็กๆที่น่ารักทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายวิชาวิทยาศาสตร์ ชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่งนะคะ วันนี้ teacher จะมาสอนเด็กๆในเรื่อง สัตว์ที่มีกระดูกสันหลัง และไม่มีกระดูกสันหลังนั่นเองค่ะเด็กๆ ก่อนที่เราจะเข้าสู่เนื้อหานะคะ เด็กๆหยิบสมุดขึ้นมาค่ะ เขียนวันที่ครั้งที่ให้เรียบร้อยนะคะ เขียนเลขหนึ่ง สอง สาม อยู่หน้าเส้นแดงค่ะ จากนั้นเด็กๆก็เขียน topic นะคะ T O P I C topic underline two line ด้วยนะคะเด็กๆ topic ของเราวันนี้คือสัตว์ที่มีกระดูกสันหลัง และไม่มีกระดูกสันหลังนั่นเองค่ะ เขียนให้สวยๆด้วยนะคะ เมื่อเด็กๆเขียนเสร็จแล้วนะคะ ก่อนอื่น teacher ก็จะพาเด็กๆไปทำลับสมองกันก่อนเลยนะคะ เด็กพร้อมแล้ว เดี๋ยวเราไปทำลับสมองข้อที่หนึ่งกันก่อนเลยค่ะ ลับสมองข้อที่หนึ่ง ข้อใดถูกต้อง ข้อใดถูกต้อง กอไก่ รากทำหน้าที่ยึดลำต้น ขอไข่ ใบทำหน้าที่ชูกิ่งก้านใบนั่นเองค่ะ เมื่อเด็กๆเลือกเลือกเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเราไปข้อที่สองกันเลยนะคะ สำหรับลับสมองข้อที่สองนะคะ พืชชนิดใดคือไม้ประดับ พืชชนิดใดคือไม้ประดับ กอไก่ ต้นสัก ขอไข่ ต้นกุหลาบนั่นเองค่ะ เด็กๆ สำหรับลับสมองข้อที่สาม รากมีกี่ประเภท รากมีกี่ประเภท เอ๊ะ กี่ประเภทดีนะ กอไก่ สองประเภท ขอไข่ สี่ประเภทค่ะ เด็กๆทำลับสมองเสร็จหรือยังคะ อ่า ไหนใครยังไม่เสร็จบอก teacher ได้นะคะ เมื่อเด็กๆทำลับสมองเสร็จแล้ว ต่อไป teacher ก็จะมาเฉลยนั่นเองค่ะเด็กๆ เฉลยสำหรับลับสมองข้อที่หนึ่ง ข้อใดถูกต้อง ตอบข้อกอไก่นั่นเองค่ะเด็กๆ รากทำหน้าที่ยึดลำต้นนั่นเองนะคะ ต่อมาเฉลยข้อที่สองค่ะเด็กๆ พืชชนิดใดคือไม้ประดับ ข้อนี้ตอบขอไข่นั่นเองค่ะ ต้นกุหลาบ และเฉลยลับสมองข้อสุดท้าย รากมีกี่ประเภท ตอบข้อกอไก่นั่นเองค่ะเด็กๆ รากมีทั้งหมดสองประเภทนะคะ นั่นก็คือรากแก้วแล้วก็รากฝอยนั่นเองค่ะ เมื่อเด็กๆทำลับสมองเสร็จแล้ว topic ของเราวันนี้ teacher ขอย้ำอีกรอบนะคะ นั่นก็คือสัตว์ที่มีกระดูกสันหลังและไม่มีกระดูกสันหลังนั่นเองค่ะเด็กๆ ก่อนที่จะเข้าสู่เนื้อหาเราก็ต้องมาทบทวนเนื้อหาที่เราเรียนมาแล้วก่อนหน้านี้ นั่นก็คือทบทวนลักษณะและหน้าที่ของส่วนต่างๆของร่างกายสัตว์นั่นเองค่ะเด็กๆ เมื่อเด็กๆรู้อยู่แล้วว่าอวัยวะภายนอกของสัตว์เป็นอย่างไร อ่า ร่างกายของสัตว์จะประกอบไปด้วยส่วนต่างๆค่ะ ที่เรียกว่าอวัยวะ ซึ่งอวัยวะภายนอกนั้นก็มีหลายไปหลายอย่างนะคะเด็กๆ เช่น ตา หู จมูก ปาก ขา และก็เท้านั่นเองค่ะ โดยสัตว์แต่ละชนิดจะมีรูปร่างลักษณะหรือโครงสร้างที่แตกต่างกันออกไปนะคะเด็กๆวันนี้ teacher ก็มีตัวอย่างของน้องแมวมาให้เด็กๆดูนั่นเองค่ะ ลักษณะของน้องแมวนะคะ และอวัยวะของน้องแมวค่ะ ก็จะประกอบไปด้วย หู ตา จมูก ปาก ขา และก็เท้านั่นเองค่ะเด็กๆ เมื่อเราทบทวนเนื้อหาเสร็จแล้ว ต่อมาเราก็จะมาเข้าสู่เนื้อหาที่เราต้องเรียนกันภายในวันนี้นะคะ นั่นก็คือสัตว์ที่มีกระดูกสันหลังและไม่มีกระดูกสันหลังนั่นเองค่ะเด็กๆ ก่อนอื่น teacher ก็จะมาให้ความหมายของสัตว์ที่ไม่มีกระดูกสันหลังก่อนนะคะ สัตว์ที่ไม่มีกระดูกสันหลังเป็นสัตว์ที่ไม่มีกระดูกสันหลังเป็นแกนกลางของร่างกาย ไม่มีโครงกระดูกภายในลำตัว มักมีขนาดเล็ก ถ้ามีขาก็จะมีขาจำนวนมากนั่นเองนะคะเด็กๆ และมีการเคลื่อนที่แตกต่างกันค่ะ แบ่งตามลักษณะที่คล้ายคลึงกันออกเป็นแปดพวก ได้แก่ พวกฟองน้ำ พวกสัตว์ลำตัวกวง หรือเป็นโพรง พวกสัตว์ทะเลผิวขรุขระ พวกหนอนตัวแบน พวกหนอนตัวกลม พวกลำต้นเป็นปล้อง พวกที่มีขาเป็นข้อ และพวกหอยและหมึกทะเลนั่นเองนะคะเด็กๆ เอาเป็นว่าเรามาดูหนึ่งกันเลยนะคะ พวกฟองน้ำ ฟองน้ำจะมีลักษณะลำตัวเป็นโพรง มีรูพรุน ทำให้น้ำและอาหารสามารถไหลผ่านเข้าไปในโพรงลำตัว เพื่อดูดซึมแก๊สออกซิเจนและอาหารนั่นเองนะคะเด็กๆสองก็คือพวกสัตว์ลำตัวกวง หรือเป็นโพรงนั่นเองค่ะ มีช่องกวงภายในลำตัว โดยมีลักษณะเป็นช่องเปิด ทำหน้าที่เป็นทั้งปากและทวารหนักนะคะ เพื่อให้น้ำและอากาศเข้ามาภายในช่อง หลังจากแลกเปลี่ยนแก๊สและกินอาหารแล้ว จะดันน้ำออกและของเสียผ่านทางช่องเปิดนี้ออกสู่ภายนอกนั่นเองค่ะ และสามพวกสัตว์ทะเลผิวขรุขระ ตามผิวลำตัวมักเป็นหนามหรือปุ่ม หยาบ ขรุขระ และแข็งนั่นเองค่ะเด็กๆ เพราะมีสารพวกหินปูนเป็นองค์ประกอบนั่นเอง ไม่มีส่วนหัว บางชนิดร่างกายแยกเป็นแฉกอย่างที่ teacher นำมาให้เด็กๆดูเป็นตัวอย่างนะคะ สี่ พวกหนอนตัวแบนนั่นเองค่ะเด็กๆ มีรูปร่างคล้ายหนอน แต่มีลักษณะลำตัวแบน ไม่มีระบบหมุนเวียนโลหิต บางชนิดมีปากและทวารหนักเป็นช่องเปิดเดียวกัน เช่น พานาเลีย บางชนิดดูดกินเลือดของสัตว์อื่นที่มันเข้าไปอาศัยอยู่เป็นอาหาร เช่น พยาธิใบไม้หรือพยาธิตัวตืดนั่นเองนะคะเด็กๆ ห้า พวกหนอนตัวกลมนั่นเองค่ะ มีลำต้นกลมยาว หัวท้ายค่อนข้างแหลม ลำตัวไม่เป็นปล้อง เป็นพวกที่เรียกว่าปรสิตทั้งในพืชและในสัตว์นั่นเองนะคะ ยกตัวอย่างเช่น ไส้เดือนฝอย พยาธิไส้เดือน พยาธิปากข้อ พยาธิเส้นด้าย และพยาธิตัวจี๊ดนั่นเองนะคะเด็กๆ สำหรับ หก ค่ะ พวกลำต้นเป็นปล้อง เอ๊ะ มันเป็นยังไง มีลำต้นกลมยาวเหมือนพยาธิตัวกลม แต่จะมีลักษณะเป็นปล้องๆ เหมือนวงแหวนหลายๆอันค่ะ เรียงซ้อนกัน มีระบบหมุนเวียนโลหิตแบบปิด มีระบบประสาทและระบบทางเดินอาหาร มีผิวหนังเปียกด้วยนะคะเด็กๆสำหรับพวกที่เจ็ดก็คือพวกมีขาเป็นข้อ มีขาต่อกันเป็นข้อๆ ลำตัวแบ่งเป็นสามส่วนคือส่วนหัว ส่วนอก และส่วนท้อง มีระบบหมุนเวียนโลหิต มีระบบประสาท และระบบทางเดินอาหารที่สมบูรณ์นั่นเองค่ะเด็กๆ ต่อมาพวกที่แปดคือพวกหอยและหมึกทะเลนั่นเองค่ะ มีลักษณะลำตัวอ่อนนิ่ม มีหัวใจสูบฉีด บางชนิดมีเปลือกแข็งซึ่งเป็นสารพวกหินปูนหุ้มลำตัว เช่นหอยต่างๆนั่นเองนะคะเด็กๆ ต่อมาเราจะมาศึกษาในสัตว์ที่มีกระดูกสันหลังนั่นเองค่ะ คือกระดูกสันหลังจะอยู่เป็นแนวยาวไปตามด้านหลังของสัตว์ กระดูกสันหลังจะต่อกันเป็นข้อๆยืดหยุ่น เคลื่อนไหวได้ มีหน้าที่ช่วยพยุงร่างกาย ให้เป็นรูปร่าง ทรวดทรงอยู่ได้ และยังช่วยป้องกันเส้นประสาทอีกด้วย สัตว์พวกมีกระดูกสันหลังแบ่งออกเป็นห้าพวกนะคะเด็กๆ เราไปดูกันเลยค่ะ พวกที่หนึ่งคือสัตว์พวกปลา ปลาจัดอยู่ในไฟลัมสัตว์ที่มีกระดูกสันหลัง เป็นสัตว์ที่อาศัยอยู่ในน้ำ เป็นสัตว์เลือดเย็น หายใจด้วยเหงือกและมีกระดูกสันหลังนั่นเองนะคะเด็กๆ พวกที่สองก็คือสัตว์สะเทินน้ำ สะเทินบก สัตว์สะเทินน้ำสะเทินบก หรือที่นิยมเรียกอย่างทั่วไปว่าสัตว์ครึ่งบกครึ่งน้ำนั่นเองนะคะ เป็นสัตว์ที่มีกระดูกสันหลัง อาศัยอยู่ได้ทั้งในน้ำและบนบก มีลักษณะคือผิวหนังมีต่อมเมือก ทำให้ผิวหนังชุ่มชื้นตลอดเวลานั่นเองนะคะเด็กๆ ส่วนที่สามคือสัตว์เลื้อยคลานค่ะ สัตว์เลื้อยคลานจะจัดอยู่ในไฟลัมสัตว์ที่มีแกนสันหลัง เป็นสัตว์มีกระดูกสันหลังที่จัดเป็นสัตว์ในกลุ่มแรกๆของโลก ที่มีการดำรงชีวิตบนบกอย่างแท้จริงนะคะ ต่อไปสี่คือสัตว์ปีกหรือพวกนกนั่นเองค่ะเด็กๆ จัดอยู่ในไฟลัมสัตว์มีแกนสันหลัง โดยมีลักษณะทั่วไปคือ เป็นสัตว์ทวิบาทเลือดอุ่น ออกลูกเป็นไข่ ระยางคู่หน้าเปลี่ยนแปลง ไปเป็นปีก มีขนนก และมีกระดูกที่กวงเบานั่นเองนะคะเด็กๆ ต่อไปข้อที่ห้าค่ะ สัตว์เลี้ยงลูกด้วยนม สัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมเป็นกลุ่มของสัตว์มีกระดูกสันหลังที่ประกอบขึ้นเป็นชั้นสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนม สัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมมีลักษณะเด่นได้แก่ มีต่อมน้ำนมที่พบในเพศเมีย ทำหน้าที่ผลิตน้ำนมสำหรับเลี้ยงลูกอ่อนนั่นเองนะคะเด็กๆ ต่อมาเราจะมาสรุปกันง่ายๆนะคะเด็กๆ ทีเชอร์ก็ได้ทำแผนผังออกมาสรุปให้เราได้เข้าใจง่ายๆนะคะ ก็คือสัตว์ไม่มีกระดูกสันหลังจะแยกออกเป็นแปดพวก พวกที่หนึ่งคือฟองน้ำ พวกที่สองคือพวกสัตว์ลำตัวกวงหรือเป็นโพรง สาม พวกสัตว์ทะเลผิวขรุขระ สี่ พวกหนอนตัวแบน ห้า พวกหนอนตัวกลม หก พวกลำตัวเป็นปล้อง เจ็ด พวกมีขาเป็นข้อ และแปดสุดท้ายคือพวกหอยและหมึกทะเลนั่นเองนะคะเด็กๆ ต่อมาคือสัตว์มีกระดูกสันหลังก็จะแบ่งออกเป็น ห้า ชนิดนั่นเองค่ะเด็กๆ คือ หนึ่ง สัตว์พวกปลา สอง สัตว์สะเทินน้ำสะเทินบก สาม สัตว์เลื้อยคลาน สี่ สัตว์ปีก และ ห้า สัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมนั่นเองนะคะ ต่อไป teacher ก็มีคำถามนักวิทยาศาสตร์มาให้เด็กๆทำด้วยนะคะ เดี๋ยวเรามาทำช่วยกันเลยนะคะเด็กๆ คำถามนักวิทยาศาสตร์ข้อที่หนึ่งค่ะ ข้อใดคือสัตว์ไม่มีกระดูกสันหลังคะเด็กๆ เอ๊ะ รูปกอไก่หรือขอไข่ดีนะ ถูกต้องแล้วค่ะเด็กๆ รูปกอไก่นั่นเองค่ะ เป็นสัตว์ไม่มีกระดูกสันหลังนะคะ ต่อไปข้อที่สอง ข้อใดคือสัตว์ไม่มีกระดูกสันหลังอีกแล้วค่ะเด็กๆ รูปกอไก่หรือขอไข่คะ ถูกต้องแล้วค่ะเด็กๆ กอไก่นั่นเอง ต่อไปข้อที่สามค่ะเด็กๆ ข้อใดคือสัตว์ที่มีกระดูกสันหลังคะ ข้อใดคือสัตว์ที่มีกระดูกสันหลัง ข้อนี้ตอบข้อขอไข่นั่นเองนะคะเด็กๆ เก่งมากเลยค่ะ ต่อมา teacher ก็จะมาสรุปให้เด็กๆฟังอีกรอบนะคะ นั่นก็คือ สัตว์ไม่มีกระดูกสันหลังสามารถแบ่งเป็นแปดพวกนั่นเองค่ะ หนึ่งคือพวกฟองน้ำ สองคือพวกสัตว์ลำตัวกวง หรือเป็นโพรงนั่นเองนะคะเด็กๆ สาม พวกสัตว์ทะเลผิวขรุขระนั่นเองค่ะ สี่ พวกหนอนตัวแบน ห้า พวกหนอนตัวกลม หก พวกลำตัวเป็นปล้อง เจ็ด พวกมีขาเป็นข้อ แปด พวกหอยและหมึกทะเลนั่นเองค่ะเด็กๆ ต่อมาคือสัตว์มีกระดูกสันหลัง หนึ่ง สัตว์พวกปลา สอง สัตว์สะเทินน้ำสะเทินบก สาม สัตว์เลื้อยคลานค่ะ สี่ สัตว์ปีก และห้าสุดท้ายคือสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมนั่นเองนะคะเด็กๆ เมื่อเด็กๆสรุปเสร็จแล้ว teacher ก็มีแบบฝึกหัดฝากให้เด็กๆทำด้วยนะคะ แบบฝึกหัดให้เด็กๆบอกสัตว์ที่มีกระดูกสันหลังมาสามชนิด สัตว์ที่มีกระดูกสันหลังนะคะ สามชนิด เด็กๆทำได้อยู่แล้วง่ายๆเอง สำหรับวันนี้เด็กๆอย่าลืมทบทวนเนื้อหานะคะ แล้วก็ตั้งใจอ่านหนังสือด้วยนะคะ อยู่ที่บ้าน แล้วเจอกันใหม่ในรายวิชาต่อไป สวัสดีค่ะ